โอ้ย ฝนตกแดดออกพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศฝนตกครับ บรรยากาศฝนตกให้พี่น้องเบิ่งก่อน บ้านนอกบ้านนานี่แหละพี่น้อง นี่คือบรรยากาศฝนตก แต่ว่า บ่ขึมพี่น้อง แดดมันที่พี่น้อง มีแดดอยู่พี่น้องชม แดดซองนะพี่น้อง ฝนตกวันศีลพี่น้องหรือวันพระพี่น้อง มันสิตกทุกสิ้นเลยพี่น้อง บ่ตกยามกลางคืนก็ตกยาม ตอนแลงพี่น้อง บ่ตกยามกลางคืนบ่ตกยามเว้นพี่น้อง เว้นพี่น้อง บรรยากาศ ก็บ่มีฟ้าฮ้องฟ้าอะไรอย่างดอกพี่น้องก็ธรรมดา ก็ คล้ายๆแบบ โปรยป้ายเนี่ยแต่ว่ามันหักแหงอยู่พี่น้อง ฝนตกแดดออกเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นมิด เป็นน้ำเป็นต้นอยู่พี่น้อง นอนชมบรรยากาศพี่น้อง ท่วมไม่เลยพี่น้อง แค่สี่ห้าวันเนี่ยแหล้วพี่น้องฝนมาสำหรับสำนึงน้ำกระท่วมพี่น้อง บรรยากาศฝนตกให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นอนที่ปีเฮาเลยพี่น้อง นอนที่ปีนี่แหละทอดเสื้อเลยพี่น้องฮ้อนไหล ทอดเสื้อ บรรยากาศ ชมบรรยากาศฝนตกไปนำกันพี่น้อง ฝนตกลิ้นพี่น้องเลย หลังกับสีหัวพี่น้อง สอดตะปูเก้านะของเก้าตะตีตะปูหลังกับสีนะพี่น้อง ตะตีเตอร์หลังกับสีเก้านะพี่น้องเนาะ เก้า ใครยกหัวเธอแถวปีเฮา นี่คือบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้อง แต่ก็ลุกกาแข้งฝนดำนาแข้งฝนแล้วพี่น้องเลย สมัยตะกี้ ลูกกาดำนาแข้งฝนพี่น้องเลย สบายสบายพี่น้อง อันตอบอยู่ในแมงมี่พี่น้องนะ แมงมี่ แมงมี่ก็บ่ย้านฝนเด้พี่น้อง ตอมเจอ ตอมเจออยู่ แมงมี่ก็หลายพี่น้อง บ่ย้านฝน ตกส่ำใดส่ำหนึ่งก็โค้งพี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งก็โค้ง ท่วมอีกเลยนี่ ถ้าว่าสิแห้งมานี่ก็ฝนตกเซอพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ แต่ว่าน้ำสิแห้งมาฝนมาท่วมอีก ฝนมาท่วมอีก นี่แหละมื้อที่สามเลยพี่น้องนะ บ่าได้สองมื้อหนึ่งพี่น้อง บ่าได้สองมื้อฝนก็ตกเซอพี่น้องเอ้ย ปีนี้มันตั้งเป็นเซอพี่น้อง บ่าได้สามมื้อสองมื้อฝนตกเซอ นี่แหละพี่น้อง ฝนปีนี้ดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาว่าอันฟังข่าวมื้อเว็นนี่ว่าสิปลายเดือนมิถุนาก็สิแล้งเป็นเดือนพุ้นละพี่น้อง เขาว่าสิบ่มีฝน มีแค่ช่วงนี้ละ ช่วงกลางเดือนนี่แหละพี่น้อง ช่วงกลางเดือนนี่แหละ ก็ปลายเดือนก็สิบ่มีฝน บรรยากาศ บรรยากาศฝนตกเนาะพี่น้องเห็นเลยนี่ ชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง คลิปนี้ ตกมาก็ชุ่มชื้นพี่น้องเอ้ย ฝนตกก็ชุ่มชื้น คิดแต่บ่มีกาดำนาพี่น้องเอ้ย น้ำนะพอดีดำพี่น้อง พอดีดำนา ดำนาพี่น้อง น้ำพอพี่น้อง พอดีดำนาพี่น้อง น้ำเฮา บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้อง ฝนคอยได้พี่น้อง มันฝนตกแดดออกนะพี่น้องเนาะ แจ้งๆ หนึ่งโซนนะ แจ้งๆ บ้านในลุงผัดกินน้ำบ้านนี่ ฝนตกบ้านนี่ ลุงกินน้ำบ้าน ตกซะวันพระวันศีลเลยพี่น้อง ฝนตกซะวันพระวันศีลเลยเนาะ ฝนตกโปรยปรายนะ บรรยากาศฝนตกดีคือหยังนี่พี่น้อง ถ้าได้นั่งกินแนวฮ้อนๆ นี่คือสิเข้ากันพี่น้อง สด นั่งกินพวกต้มมาม่า พวกก๋วยเตี๋ยวหมู่นี้ เหลียวเบิ่งฝนตกรินมานำ ได้บรรยากาศพี่น้อง สดฮ้อนๆ ท่ามกลางฝนตกรินพี่น้อง แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้เจอกับบรรยากาศหน้าพี่น้อง เอาบรรยากาศฝนตกรินนะพี่น้องเบิ่ง ฟังเสียงฝนพี่น้อง ฟังเสียงฝนพี่น้องเบิ่ง ไว้เจอกันกับบรรยากาศหน้าครับผม